ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือน สี่ ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ธุรกิจประเภทของสวยงาม การดูแลเด็กหรือผู้สูงอายุกำลังไปได้สวย และจะก้าวหน้ากว่างานทุกแขนง คุณรักงานที่ทำ และได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ในงาน คนที่ทำงานรับจ้างทั่วไป วันนี้งานจะล้นมือ แต่คุณก็จัดการงานได้อย่างไร้ปัญหา การเงิน วันนี้ความเฉียบขาดในการบริหารการเงิน จะเป็นตัวช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ทำเงินได้มาก การตัดสินใจต่างๆในด้านการเงิน จะส่งผลเป็นผลตอบแทนที่โดดเด่น งานที่เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมาย การเสี่ยงโชค จะทำเงินได้มากในวันนี้ ความรักและครอบครัว เกิดการเปลี่ยนแปลงในใจของคุณขึ้น โดยที่คุณเองก็ไม่ทราบสาเหตุ บางทีก็นึกสงสัยว่าคนที่คุณคบอยู่นั้นเป็นคนที่ใช่จริงหรือเปล่า ก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ คนโสด คุณรู้ว่าจุดด้อยของคุณอยู่ตรงไหน และพยายามที่จะปรับเปลี่ยน สีมงคล สีเขียว เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้จะเกิดความลังเลใจในการตัดสินใจบางอย่างในเรื่องงาน ยิ่งหากมีคู่แข่งด้วยแล้ว คุณจำเป็นจะต้องใช้ความสงบเพื่อพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้เสียเปรียบ งานจะยุ่งสักหน่อย เพราะมีสิ่งที่คุณต้องจัดการหลายเรื่อง ควรหาคนมาช่วยค่ะ การเงิน คุณทำเงินได้มาก ยิ่งเป็นงานที่ต้องใช้พรสวรรค์ เช่น นักดนตรี ศิลปิน หรือแม้แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้นอกจากจะหาเงินได้ง่ายและมากแล้ว คุณก็ยังใช้เงินเก่งอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนโสดยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เพราะคุณเจ็บมาเยอะ ทำให้ไม่ไว้ใจใครในเรื่องความรัก แต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดกั้นใจ เพียงแต่อยากจะศึกษากันนานๆ ส่วนคนมีคู่ คนรักของคุณจะสร้างความอึดอัดใจให้ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ให้นิ่งๆไว้ก่อน สถานการณ์จะคลี่คลายไปเองค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมยกย่องจากคนทั่วไป เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้ให้ระวังการถูกหักหลัง ถูกใส่ร้าย หลอกลวง ทำให้งานของคุณเกิดความผิดพลาด ล้มเหลวไม่เป็นท่า ทำให้ถูกตำหนิคาดโทษ หรือถูกย้ายงานได้ ให้ทำงานอย่างระมัดระวังให้มาก ผู้ที่ทำงานกับเครื่องจักร ยิ่งต้องระวังตัวเป็นพิเศษ เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ การเงิน งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง งานลุยๆ ดูจะทำเงินให้กับคุณได้มากกว่างานนั่งโต๊ะ การเงินคล่องมือดี มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินจำนวนหนึ่งสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว หากเป็นการเดินทางเรื่องงาน จะยิ่งทำเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว ระวังสุขภาพของคุณและคนในครอบครัวให้ดี ที่อาจร้ายถึงขั้นทำให้คุณต้องล้มหมอนนอนเสื่อ โดยเฉพาะอาการเหน็บชา ปวดหัวไมเกรน ที่หากไม่ดูแลรักษาให้ดี จะถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ คนโสดยังไม่ควรเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดในวันนี้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานที่เกี่ยวกับบ้านและที่ดิน ธุรกิจกงสีจะเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ คนสนิท ญาติพี่น้อง จะช่วยเหลือด้านการงานแก่คุณ อาจได้มีการสังสรรค์ เฉลิมฉลอง ได้เปิดกิจการ หรือขยายสาขาอีกด้วย การเงิน คุณมีเกณฑ์เสียเงินไปกับยานพาหนะ โดยเฉพาะรถยนต์ที่จะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน ซึ่งอาจจะรุนแรงใหญ่โต ทำให้เสียเงินจำนวนมากได้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หากเป็นคดีความอยู่ วันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเครียดจากการถูกฟ้องล้มละลายได้ งดการพนันทุกชนิดค่ะ ความรักและครอบครัว รักของคู่รักจะเป็นไปแบบเรื่อยๆ ไม่หวือหวาอะไร อยู่กันด้วยความเข้าใจ แต่ไร้เสน่หา ส่วนคนโสด คุณสนใจกับการรักตัวเองให้เป็น จึงทำให้ไม่สนใจคนที่เข้ามาจีบ หรือไม่รู้สึกว่าอยากจะมีใครมาเติมเต็มชีวิต สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณทะเยอทะยาน ชอบงานที่ท้าทาย งานที่ต้องแข่งขัน คุณจึงทำได้ดีในวันนี้ ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การติดต่อกับชาวต่างชาติ จะมั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือคุณมีเกณฑ์ได้เปิดกิจการใหม่ที่เกี่ยวกับต่างประเทศในวันนี้ การเงิน รายได้ของคุณเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ เข้ามาหลายทาง และการลงทุนใดๆในวันนี้จะส่งผลเป็นกำไรจำนวนมาก เกินกว่าที่คุณคาดไว้ เพื่อความรอบคอบ ให้หาคนมาช่วยดูแลบัญชีด้วย เพราะหากรวบทำคนเดียวอาจเกิดความผิดพลาดได้ ความรักและครอบครัว คุณก็อยากมีความรักเหมือนคนอื่นเขา แต่ถ้าหากต้องอยู่กับคนที่เข้ากันไม่ได้ และต้องลำบาก ก็ขออยู่คนเดียวดีกว่า วันนี้จึงเรื่อยๆ ไม่สนใจคนที่ด้อยกว่า ส่วนคนมีครอบครัว ความรักก็เหมือนทุกวัน แต่ก็อยู่กันอย่างสบายๆ ไม่กดดัน แต่บางคู่อาจจะสบายจนละเลยกันไปบ้าง ก็ให้ปรับตัวนะคะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การงานราบรื่นดี ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เพราะได้รับความร่วมมืออย่างดี ทั้งผู้ใหญ่ยังเมตตาให้ความช่วยเหลือ connection ที่คุณมีก็จะช่วยให้งานของคุณไปได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุด วันนี้การงานโดดเด่นและมีชื่อเสียงค่ะ การเงิน ถึงการเงินจะไม่โดดเด่นนัก แต่ก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณมีเกณฑ์ได้ใช้เงินกับการช่วยเหลือเพื่อนฝูง หรือบริวารที่ด้อยกว่า งานที่เกี่ยวกับความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจะทำเงินได้มาก หรือได้รับการเสนอเงินที่มากขึ้น เพื่อซื้อตัวคุณให้ไปทำงานด้วย ความรักและครอบครัว คุณสนใจคนทีเดียวถึงสองคน แถมยังเลือกไม่ถูกว่าจะจริงจังกับใครดี วันนี้ให้คิดไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน และระวังจะถูกจับได้ด้วย ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว อย่าเพิ่งซุกซนมากนัก คนที่คบอยู่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ควรถนอมน้ำใจเขา เพราะหากเขารู้ว่าคุณยังเจ้าชู้ ก็จะเสียใจได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรักสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่เกี่ยวกับเด็กจะโดดเด่นและก้าวหน้า คุณจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในงานที่ทำอยู่ บางคนจะได้เริ่มงานใหม่ที่ถูกใจ และได้เพิ่มพูนความสามารถของตนให้มากขึ้น โชคด้านการงานกำลังมาเยือนคุณค่ะ การเงิน เงินมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ได้รับเงินพิเศษ โบนัส ยิ่งขยันก็จะมีเงินเข้ามาก บางคนก็จะมีเงินจากโชคฟลุกๆ ทำให้คุณใช้เงินได้อย่างสบายมือ มีเกณฑ์ได้ของมีค่าอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนมีคู่อาจจะอยู่กันแบบสังกะตาย เบื่อหน่ายกัน เป็นวันที่ไม่มีความโรแมนติกให้เห็นสักเท่าใดนัก บางทีก็เพราะความคาดหวังต่อกันและกันที่สูงจนเกินไป ส่วนคนโสด คนที่ชอบ เขาก็ไม่ชอบเรา คนที่ไม่ได้มีใจก็ตามตื้อไม่เลิก บางทีอะไรอะไรก็ดูไม่พอดีเอาซะเลย สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานติดต่อเจรจาจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเมื่อคุณได้ร่วมงานหรือติดต่องานกับเพศตรงข้าม จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี เพราะเขาเสน่หาในตัวคุณ อาจต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์ หรือติดต่อการงานในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย การเงิน วันนี้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมาก หากเงินขาดมือให้หันหน้าเข้าหาเพื่อนสนิทของคุณ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณทางด้านการเงิน วันนี้มีโชคในการเสี่ยงเล็กน้อย ให้คุณพอยิ้มได้ค่ะ ความรักและครอบครัว รักไม่ราบรื่น และออกจะน่าเบื่อ คู่รักจึงอยากจะมีช่องว่าง เพื่ออยู่กับตัวเอง ซึ่งก็จะดีในความสัมพันธ์ เพราะหากอยู่ด้วยกันมากไป ก็อาจจะทำให้ยิ่งเบื่อหน่ายกัน คนโสดยังไม่สนใจที่จะมีใครในวันนี้ สีมงคล สีชมพู สีม่วง เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความรักความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ